ห่างกันสักพักนะ เผื่ออะไรอะไรอ่ะมันจะดีขึ้น เมื่อก่อนนะทุกคนคำนี้มันใช้ได้นะคะ มันรู้สึกว่าเออเว้นช่องว่างให้กันและกันสักพักหนึ่งแล้วเผื่อคิดอะไรได้ค่อยมาปรับความเข้าใจกันทีหลัง มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกวันนี้นะคะ การห่างกันสักพักหนึ่ง มันเหมือนการที่เปิดช่องว่างนะคะของแต่ละคนเนี่ยออกไป เปิดช่องว่างเผื่อไว้กันไว้เผื่อคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น หมายถึงเผื่อคนใหม่เข้ามา มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้น เผื่ออะไรใหม่ๆเข้ามา มันจะทำให้เราลืมเรื่องราวเก่าๆได้เร็วขึ้น มันเป็นแบบนั้นนะคะ และก็หลายคู่นะคะ ห่างกันสักพักเนี่ย เป็นการห่างกันไปเลยนะคะ เพราะมันมีช่องว่างทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามาได้ง่าย ถ้าใครรักกันมากพอนะคะ เขาก็สามารถที่จะกลับมาคุยกันได้ กลับมา ปรับความเข้าใจหรือทำให้ทุกสิ่งอย่างมันดีมากขึ้นนะคะ หรือใครกำลังห่างกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อย่าห่างกันนานนะคะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าใครหรืออะไรนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยห่างกันเลยนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่ รีบๆปรับความเข้าใจกันให้ไวนะคะ